และพ่อลาวแก่นท้าว อันเป็นที่รัก แต่นางเมยมานิก ตั้งแต่ได้มาเป็นหม่อมห้ามพญาน้อยแล้ว ก็มีความปลื้มจิตนัก ลืมมาจัดคิดถึงสามีเก่าไปเลยทีเดียว อุปมา ดังคนกำพร้าไร้ทรัพย์ คันได้สองทองแสนตำลึงแล้ว ก็มีความยินดีนัก ฝ่ายมาจัดคิดถึง พอรู้ว่าพญาน้อยเอาภรรยาของตัวไปเลี้ยงไว้เป็นนางสนม อย่างนั้นก็มีความเสียใจ และคิดกลัวพญาน้อยว่า จะมิยุติเพียงแค่นั้น จะทำอันตรายแก่ตนด้วย จึงหนีไปหาพระมหาเทวีณเมืองพระโค กราบทูลแจ้งเหตุว่าพญาน้อย ไปคิดการใหญ่ณเมืองตะเกิง และก็ทำข่มเหงชิงเอาภรรยาข้าพเจ้าไป เหตุนอกนั้น มาจัดคิดถึง ก็ทูลพระมหาเทวีสิ้นเสร็จทุกประการ พระมหาเทวีได้แจ้งความดังนั้น ก็มีความแค้นเคืองนัก จึงให้เมยมังเลย ล่อไปหาสมิงลาหูมาแล้ว ก็แจ้งความแค้นพญาน้อยให้ฟังอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ว่าประการใด เมื่อสมิงลาหูได้ฟังไปแล้ว ฝ่ายพระมหาเทวี สมิงลาหูพากันขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าช้างเผือก แล้วก็จึงให้พระมหาเทวีเนี่ยทรงกันแสง ทูลพระเจ้าช้างเผือกว่าบัดนี้พญาน้อยไปอยู่ในเมืองตะเกิงตั้งตัวเป็นใหญ่ ทำอันตรายแก่บ่าวไพร่พลเมืองแล้วก็เก็บเอาพัสดุเงินทองข้าพเจ้าเอามาไว้เป็นของตัว แล้วไปชิงเอาเมยมานิก เมียมาจัดคิดถึงมาเป็นภรรยา พญาน้อยทำหยาบช้ามาถึงเพียงนี้ไม่ได้เกรงฝ่าธุลีของพระองค์เลย เห็นว่า จะคิดการใหญ่หลวงอยู่พระเจ้าช้างเผือกได้ทรงฟังดังนั้นก็จึงตรัสแก่พระมหาเทวีว่า ข้านั้นมันป่วยหนักอยู่แล้ว ไม่รู้จะคิดอ่านประการใด สุดแท้แต่พระพี่เจ้าจะคิดเถอะ พระมหาเทวีจึงสั่งให้หา สมิงชีพราย และเสนาบดีทั้งปวง มาปรึกษากัน ว่าพญาน้อยคิดกบฏดังนี้พวกท่านทั้งปวงจะคิดประการใด เสนาบดีทั้งปวงก็จึงทูลว่าการทั้งนี้ สมิงชีพรายผู้เป็นใหญ่ สุดแต่จะคิดเอาเถิด ฝ่ายสมิงชีพายก็ยังคิดว่าพญาน้อยเนี่ย เพิ่งจะไปอยู่ในเมืองตะเกิงยังไม่ทันได้ตั้งตัว ก็จึงคิดอุบายทูลเบี่ยงบ่ายว่าการเพียงแค่นี้ยกทัพไปไม่ควร ด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงประชวรหนักอยู่ จำจะให้มีหนังสือไปถึงพญาน้อย ว่ากล่าวโดยดีดูสักครั้งสองครั้ง ถ้าพญาน้อยขัดขืนมิมา ก็จะเกณฑ์กองทัพหัวเมืองทั้งปวงไปบรรจบกันยกทัพไปจับพญาน้อย อันว่าเมืองตะเกิงมันสักหยิบมือเดียว ก็จะเอามาได้โดยง่าย พระมหาเทวีได้ฟังดังนั้นก็เห็นด้วย ก็จึงตรัสว่าถ้ากันนั้นก็แต่งหนังสือให้ผู้ใดล่ะถือไป สมิงชีพายจึงทูลว่า สมิงดิษกุมารนั้นพญาน้อยเคยนับถือมาแต่ก่อน และเป็นคนซื่อสัตย์อยู่ถ้าใช้ไปก็พอเห็นจะได้ราชการ พระมหาเทวีก็จึงสั่งให้หาสมิงดิษกุมารเข้ามา แล้วก็สั่งให้แต่งหนังสือในลักษณะ เรื่องความนั้นว่า สมเด็จพระมหาเทวีผู้เป็นเจ้า พระเจ้าป้า บอกมาให้ถึงพญาน้อยผู้หลานให้ทราบด้วย สมเด็จพระราชบิดาทรงประชวรหนัก บัดนี้พระโรคค่อยคลายลงแล้ว ได้ทราบว่าหลานหนีไปก็ทรงพระโกรธ ก็จึงจัดกองทัพยกไปจับแต่ป้าช่วยทูลแก้ไขว่าหลานเราไม่ได้หนีไป ป้าใช้ให้ลงไปราชกิจณเมืองตะเกิง และสมเด็จพระราชบิดานั้นก็ทรงขัดเคืองพระทัยหนักอยู่ แต่ถ้าหากว่าป้าช่วยแก้ไขทูลบ่ายเบี่ยงก็จะคลายพิโรธลง มิได้ยกกองทัพลงมา และทุกวันนี้ป้าก็ยังคิดถึงอยู่ไม่ได้ขาด ได้ปรึกษากับเสนาบดีทั้งหลายทั้งปวงว่า ถ้าหาก บุญพระราชบิดาของพ่อไม่แล้ว ป้าก็จะยกราชสมบัติให้กับเจ้า อย่าให้หลานเราคิดกลัวเกรงสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย และบัดนี้ แต่ละแม่เท้าพ่อลาวแก่นเท้าก็ป่วยอยู่ได้ถึง5 วัน 6 วันแล้ว ขอให้หลานเร่งคืนลงมาเถิด ครั้นแต่งหนังสือเสร็จก็ส่งให้สมิงดิษกุมาร สมิงดิษกุมารก็รับหนังสือนั้นมาแล้วถวายบังคมลาพระมหาเทวี ออกมาขึ้นช้างพังตัวหนึ่ง ไปกับไพร่15 คน ครั้นถึงด่านที่พญาน้อยรักษาอยู่ชาวด่านก็คุมตัวสมิงดิษกุมารไว้ แล้วก็จึงบอกให้เข้าไปถึงพญาน้อย พญาน้อยได้ทราบว่าสมิงดิษกุมารถือหนังสือมาก็ดีพระทัยหาแคลงไม่ จึงสั่งให้ชาวด่าน กลับออกไปรับสมิงดิษกุมารเข้ามา ครั้นชาวด่านกลับออกมาแล้วพญาน้อยจึงปรึกษาด้วยมัง กันจีว่าผู้คนในเมืองเร้ารุม อยู่หาสงบไม่ ถ้าสมิงดิษกุมาร เข้ามา เราจะรับให้อยู่แห่งใดดี มังกันจีก็ทูลมาให้สมิงดิษกุมารไปอยู่ที่ อาราม ทันรสนั้นพญาน้อยก็เห็นชอบด้วยก็จึงเสด็จไปสู่อารามสั่งให้สมิงดิษกุมารเข้าเฝ้า แล้วก็เชิญให้นั่งในที่อันสมควรสมิงดิษกุมารก็ทำความเคารพกับพญาน้อยแล้วก็ทูลว่าพระองค์มาอยู่ในเมืองตะเกิงเนี่ยก็เห็นชอบกลดีอยู่ ภายหน้าไปหา พระองค์จะได้เป็นใหญ่อยู่ในเมืองพระโคเป็นมั่นคง พญาน้อยก็จึงตรัสว่า ลุงเรากล่าวคำทำนายเป็นมั่นคงนักก็ขอบใจ ก็จึงถาม สมิงดิษกุมารว่า ลุงท่านมาเนี่ยมีธุระ กังวลประการใด สมิงดิษกุมารก็ทูลว่า พระเจ้าป้าของพระองค์ ใช้ให้ข้าพเจ้าถือหนังสือมา จึงเอาหนังสือนั้นมาถวายกับพญาน้อย พญาน้อยก็รับหนังสือนั้นมาฉีกผนึกอ่านดูข้อความตั้งแต่ต้นจนจบ เมื่อทรงอ่านถึงที่แต่ละแม่เท้าและพ่อลาวแก่นเท้าป่วยนั้น ก็ทรงโสมนัสถอนพระทัยอยู่ จึงตรัสถามสมิงดิษกุมารว่า ซึ่งพระเจ้าว่ามีหนังสือมาหาข้าให้กลับคืนไปนั้น ฝ่ายท่านลุงจะชอบให้ข้าไปหรือ จะเห็นเป็นประการใด สมิงดิษกุมารจึงกราบทูลว่า ครั้งเมื่อสมเด็จพระสิทธัตถมหาบุรุษราชอันเป็นเอกระบรมบุคคล เมื่อพระองค์ เสด็จออก มาสู่มหาภิเนษกรม คือการออกบรรพชานั้น ถ้าแลอาลัยอยู่ด้วย พระพิมพาย ยโสธร อัครมเหสี และก็พระราหุลราชโอรสแล้ว ที่ไหนจะได้ตรัสแก่พระ ปรมาภิเษกสัมมโพธิญาณได้เล่า ขอพระองค์เจ้าอย่าได้ทรงวิตกถึงแต่ละแม่เท้าและพ่อลาวแก่นเท้านั้นเลย ไม่ประชวรพระโรคอะไรก็เป็นแต่ปวดพระศีรษะวิงเวียนพระเนตรเท่านั้น อันหนึ่งเมื่อข้าพเจ้า จะมาเฝ้าพระองค์นี้ สมิงชีพายก็ลอบมาสั่งให้มาทูลแก่พระองค์ ว่าสมเด็จพระราชบิดาทรงประชวรหนักอยู่แล้ว พระองค์นี้อุปมาดั่งพญาจระเข้ใหญ่ ได้อาศัยอยู่ในวังวน ก้นลึกแล้ว อันจะขึ้นไปหาวังวนที่ตื้นเขิน มิบังควร เปรียบเสมือนหนึ่งบุคคล ทิ้งที่กว้างไปหาที่แคบ ขอให้พระองค์ทรงดำริดูจงหนักเถิด แล้วสมิงดิษกุมารก็ทูลเป็นกลแยบคาย เปรียบเทียบอธิบาย ลงพระทัยพญาน้อยว่า อันตัวข้าพเจ้าทุกวันนี้ก็แก่ชราอายุได้ถึง61 ปีแล้ว อยู่ในเมืองพระโคก็อนาถา แต่อาหารจะกินก็ไม่มี ถ้าพระองค์ จะสำเร็จความปรารถนาแล้วจะขอรับพระราชทานอาหารของพระองค์บ้าง แต่พอได้เป็นกำลังบ้าง แค่นี้ก็พอแล้ว พญาน้อยได้ฟังสมิงดิษกุมารทูลมาดังนั้นก็ทรงพระสวน แล้วก็ตรัสว่า ไอ้เมืองมอตมานั้นถ้าสำเร็จราชการแล้ว ข้าจะยกให้กับลุงท่าน แต่ว่ามะสามเกลียวเขาเอาทองมาให้ แล้วก็ได้ออกปากขอไว้ จำจะหามาว่ากล่าวกันซะก่อน จึงสั่งให้หามะสามเกลียวเข้ามาแล้วก็ตรัสว่ามะสามเกลียวเอาทองมาให้เราจะไปขอกินเมืองวาน เมืองมอตมะนั้น บัดนี้เมืองมอตมะนั้นเรายกให้กับสมิงดิษกุมารลุงเรา เราจะขอให้ทอง7 ชั่ง กับเมืองออกไปแก่ท่านแทน มะสามเกลียว ก็ยอมตามคำพญาน้อย ครั้นแล้วพญาน้อยก็จึงตรัสปรึกษาด้วยมังกันจีว่า เราจะตอบหนังสือไปดีหรือ จะสั่งแก่ลุงเราไปด้วยปากเปล่าดี มังกันจีก็กราบทูลว่าจำต้องแต่งหนังสือต่อไปจึงจะควร พญาน้อยเห็นชอบด้วย ก็จึงสั่งให้ มะสันคนฝีปากดีแต่งหนังสือตอบไปตามความคิดไว้ ครั้นแต่งเสร็จก็ตีตาประทับพับผนึกส่งให้สมิงดิษกุมาร สมิงดิษกุมารก็ลาพญาน้อยขึ้นช้างมากับไพร่15 คน ครั้นมาถึงเมืองพระโคแล้วก็นำหนังสือนั้นเข้าไปถวายพระมหาเทวี พระมหาเทวีก็ให้หาสมิงราหูมาอ่านหนังสือดู ลักษณะความในหนังสือนั้นก็บอกว่าข้าพระเจ้าพญาน้อยผู้เป็นหลาน กราบถวายบังคมมายังฝ่าพระบาทพระเจ้าป้าให้ทราบด้วย ทุกวันนี้ข้าพเจ้าคิดถึงพระคุณสมเด็จพระเจ้าป้าอยู่มาก โดยแต่ก่อนพระเจ้าป้าได้เลี้ยงดูอุ้มชูข้าพเจ้ามาจนกระทั่งเติบใหญ่เพียงนี้ จะได้อกตัญญูลบหลู่พระคุณนั้นก็หาซะไม่ได้ บัดนี้ข้าพเจ้ามาอยู่ณเมืองตะเกิง ทหารข้าพเจ้ากับทหารพระเจ้าป้า20 คนนั้น วิวาทฆ่าฟันกันจนล้มตาย ครั้นข้าพเจ้าจะกลับไป บัดนี้เราก็กลัวพระอาญาพระเจ้าป้าอยู่ ถ้าพระเจ้าป้าอภัยโทษให้กับข้าพเจ้าแล้ว ถึงเดือน 9ก็จะขอให้มุอายลาวแม่นมข้าพเจ้ามารับเถอะข้าพเจ้าจึงจะไป ซึ่งข้าพเจ้ามาอยู่ในเมืองตะเกิงนี้ ประสงค์จะรักษาชีวิต จึงได้คิดกบฏต่อสมเด็จพระบิดาผู้ทรงคุณนั้นหาไม่ได้ ด้วยข้าพเจ้า ถือว่า ถ้าตายลง ก็ มิได้เป็นกบฏต่อสมเด็จพระราชบิดา แล้วก็จะได้ไปสู่สุคติภูมิ และถ้าตายด้วยการเป็นกบฏต่อสมเด็จพระราชบิดาแล้ว ก็ขอไปสู่ทุคติภูมิเป็นแท้ ครั้นพระมหาเทวีรับทราบข้อความในหนังสือพญาน้อยแล้ว ก็จึงตรัสถามสมิงดิษกุมารว่า พญาน้อยให้หนังสือมานี้ จะจริงหรือ อันหนึ่งที่แต่ละแม่เท้าและพวกเราแก่นเท้านั้นป่วยพญาน้อยจะว่าอะไรบ้าง สมิงดิษกุมารจึงทูลว่าพญาน้อยนั้นก็ทราบ ว่าบุตรภรรยาป่วยก็ทรงพระกันแสงเช็ดน้ำพระเนตรอยู่ แล้วก็ตรัสกับข้าพเจ้าเหมือนดังว่าในหนังสือ พระมหาเทวีก็จึงซักถามว่าพญาน้อยคิดอย่างไรบ้าง สมิงดิษกุมารก็ทูลว่า ซึ่งพญาน้อยจะคิดอ่านประการใดข้าพเจ้าไม่ทราบในความคิดของพญาน้อย พระมหาเทวีได้ฟังก็ มิว่าประการใด ฝ่ายพญาน้อย จึงให้หา มังเทวะ กับชายผู้มีชื่อ4 คน พวกม้าลอกชาวเมืองตะเกิง ซึ่งให้ไปรักษาด่านบกมาแล้วนั้น ก็จึงตรัสว่า เราให้ไปฟังราชการณเมืองพระโค การจะให้คนของเรา ขึ้นไป ชาวเมืองพระโคก็จะรู้กระเริกไป และคน5 คนก็จะรับอาสาว่าจะไปสืบข่าวราชการณเมืองพระโคเอามาถวายให้จงได้ พญาน้อยก็เลยให้คนทั้ง5นั้นถือน้ำพิพัฒน์สัตยาแล้วก็ตรัสว่า ท่านจงออกไปที่อยู่จัดแจงผู้คนที่ซื่อสัตย์มั่นคงเอาไว้ รักษาด่านแล้วก็จงรีบไป ถ้าถึงเมืองพระโคแล้วก็จงไปคอยฟังดูอยู่4ประตูเมือง คนทั้ง5นั้นก็กราบถวายบังคมลากันออกมาจัดแจงคนเอาไว้รักษาด่านอย่างมั่นคง แล้วก็พากันไปณเมืองพระโค ครั้นไปถึงแล้วมังเทวะกับผู้มีชื่อ4 คนก็ไปอาศัยกันอยู่ที่เรือนญาติซึ่งเคยไปมาหากันแต่ก่อน ครั้นเมื่อเวลาค่ำมังเทวะกับผู้มีชื่อ4 คน ก็ไปที่ประตูมะกรุก ได้ยินชาวเมือง พูดกันประการใด ไม่ได้ยินอะไรเลย ได้ยินแต่ทารก ทำเพลงว่า โกลปับมินุปวม มิปยาระสิเกลิง กระเริงเติงงา ตะคำ เลิงโกนเติง ตะเกิง แปลเป็นคำไทยว่า ลูกหงร่อนมานั้น จะได้เป็นพญา บัดนี้ไปอยู่ในเมืองตะเกิง ครั้นไปที่ประตูลาดโลง ได้ยินทารกทำเพลงว่า เป่งหน่วยปัญจะ ตูกรกทัว กระนะ ทะกอก กระหนับ ปวยสมัว กรบ ยักษ์สถรัต แปลเป็นคำไทยว่า ข้าวหน่อยประมาณหม้อหนู นึ่งคดใส่ในภาชนะทอง ปูลาดโดยฟูกหมอนเวลาค่ำก็จะนอน คันไปถึง ประตู ถ้าสังเกิง ก็ได้ยินทารก ขับว่าเวิงเกิง ทุกสาตุพระเกศมัก แปลเป็นคำไทยว่านายกใหญ่ จะมาตั้งเป็นราชศัตรู ต่อมือเข้ากับด้วยพระองค์ผู้เป็นเจ้า พระองค์ผู้เป็นเจ้าจะมีชัยชนะ